ทำไมคุณพิธาต้องขายหุ้นครับ ไม่กลัวฝ่ายตรงข้ามนำไปเป็นประเด็นทางการเมืองเหรอครับ
ไม่ใช่ขาย แต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว สาเหตุเป็นเพราะอย่างนี้ครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมายนะครับ แล้วก็มั่นใจในหลักฐานของผม แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีความพยายามในการฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี ขึ้นมานะครับ ก็ได้ยินมีหลายท่านได้แจ้งให้ผมได้รับทราบว่าในอนาคตกับในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าในอนาคตมีความพยายามที่จะฟื้นฟู ไอ ที วี ขึ้นมาจริง ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจของเขา หรือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นให้กับทายาทไม่ใช่การขายนะครับ อันนี้น่าจะชัดเจน ที่เหลือรายละเอียดก็คือตามโพสต์ทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ เชิญคำถามที่สองพี่ประวิตรครับ
ถ้าท่านได้เป็นนายกจะมีการเช็คบิลคุณประยุทธ์ไหมครับ
เรียนไปยังพลเอกประยุทธ์ดังนี้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวที่ต้องการที่จะเช็คบิลนะครับคำว่าเช็คบิลคงเป็นคำที่ไม่ถูกต้องสำหรับรัฐบาลชุดนี้ แต่ต้องการที่จะให้เกิดวัฒนธรรมรับผิด รับชอบนะครับ ถ้าพูดกับข่าวสด English ชัดๆเลยเนี่ยไม่ใช่ revenge แต่เป็นการ introduce accountability เข้าไปอยู่ใน system นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่อำนาจผ่านการทำรัฐประหารก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้มาตรา สี่สิบสี่ absolute power ในหลาย ๆ เรื่องที่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในหลาย ๆ กฎหมายนะครับทวงคืนผืนป่าอย่างที่ทางพี่ทวีได้พูดไปนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการทำพรบเหมืองปี หกสิบ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องนะครับที่อาจจะกระทบกับสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็สิทธิทั่วไปของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถามว่ารัฐบาลนี้จะต้องการทำงานให้มี accountability เกิดขึ้นในการทำรัฐประหารไหมอันนี้แน่นอน แต่เป็นเรื่องของระบบแล้วก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แล้วก็ไม่ใช่การแก้แค้นแต่อย่างใดครับเชิญพี่แยมครับ
อยากถามเรื่องคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านและคณะกรรมการแต่ละชุดมีการวางโรดแมปเอาไว้สุดท้ายนี่จะเป็นยังไงครับ
ครับอายุของคณะทำงานนี้ก็คงจะอยู่ประมาณช่วง สอง เดือนก่อนที่เราจะตั้งรัฐบาลได้ ถามว่าเอาไปปฏิบัติได้ไหมเราปฏิบัติไม่ได้ เพราะว่าเขาคือ caretaker government ผมยังเป็น incoming government มันก็เลยจะมีความทับซ้อนตรงนี้แล้วเดี๋ยว พี่น้องข้าราชการก็สับสนประชาชนก็สับสน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลาย ๆ เรื่องเขาโยนไปให้รัฐบาลใหม่ ผมมีความน่าจะเป็นว่าจะเป็นรัฐบาลใหม่ ก็ต้องทำงานร่วมข้างหน้า เพื่อที่จะไม่ให้มีเรื่องของไม่ต้องมาปฐมนิเทศกันใหม่ ไม่ต้องมาฮันนีมูนกันใหม่ เพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่จะมาใช้เนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นข้อเสนอแนะกับรัฐบาลผ่านสื่อมวลชนนะครับว่าถ้าเกิดคุณคิดเรื่องนี้ไม่ออกไหนๆคุณก็ยอมรับมาแล้ว ว่าอันนี้คุณจะไม่คิด คุณจะให้รัฐบาลชุดใหม่คิด ผมก็คิดให้ก่อน ถ้าเกิดท่านสามารถเอาไปปฏิบัติได้ ถึงแม้ว่าจะต้องไปขอกกตถึงแม้ว่าจะไปขอครมก็สามารถที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนได้จริง เป็นเรื่องของการช่วยกันคิดถูกไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือสั้นที่สุดเมื่อเราตั้งรัฐบาลได้ เลือกประธานสภาได้ เลือกนายกรัฐมนตรีได้ คณะ รัฐบาลชุดนี้ชุดที่ สามสิบ ต้องแถลงกับสภาว่านโยบายของเราคืออะไร แน่นอนเราเห็นมาด้วยในทิศทางที่ใกล้เคียงกันมาก เราถึงได้มานั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้ แต่เราเห็นปัญหาเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าวิธีแก้ไขเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมาพูดคุยกันตั้งแต่ตอนนี้ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นต่างกันเนี่ยมันคืออะไร พอไปถึงเวลาที่เราจะต้องประชุมครม.นัดแรกจริงๆ จะได้ไม่ต้องไปทำตอนนั้น มันควรที่จะมาทำตั้งแต่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันก็คือจะเห็นได้ได้เห็นว่าการแถลงนโยบายกับรัฐสภาครั้งแรกที่มีเอกภาพ และมีการทำงานจากทางฝั่งของภาคการเมืองด้วย กับทั้งทางทางฝั่งของภาคราชการด้วย และในขณะเดียวกันการประชุมครม.สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นัดแรกในช่วง สาม เดือนในช่วงร้อยวันแรกของผมเนี่ยผมสามารถที่จะคิดได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่าจะเรียงลำดับความสำคัญยังไง ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้มันเกิดขึ้นให้ความเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมากที่สุด แต่ไม่ใช่บอกว่าจะเอาไปปฏิบัติได้เพราะว่าเรายังไม่มีอำนาจนะครับ ถ้าตอบคำถามพี่แยมยังตรงไปตรงมาก็คงประมาณขนาดนี้โอเคครับทุกท่านครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาทำข่าวในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอโทษที่อาจจะตอบคำถามทุกท่านได้ไม่ครบถ้วนยังไงเดี๋ยวผมไปประชุมกับทางผู้ว่ากทมเกี่ยวกับการบริหารจัดการกรุงเทพมหานคร ถ้าทุกท่านมีคำถามตรงนั้นก็สามารถไปถามต่อที่ตรงนั้นได้ครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอปิดการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ครับ